ข้อความต่างมิติ วันนี้ก็เป็นของ The Galactic Life Force ก็เป็นโลกของแม่ไกย่าหรือว่า Mother Gaia Mother Earth ก็ท่านก็มาสวัสดีลูกๆที่รักเนี่ยของแม่ โลกแม่ไกย่าก็คือดาวเคราะห์โลกของเราเนี่ยเราก็คือโลกแล้วเราก็เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีจิตวิญญาณเราก็มีตัวตนอยู่เนี่ยมาตั้งแต่ก่อนที่มนุษย์อาจจะถือกำเนิดบนโลกใบนี้ด้วยซ้ำ เรามีอายุนะกว่า 6,000 ล้านปีแล้วล่ะ แล้วเราก็มองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นบนพื้นผิวโลกเนี่ยแล้วก็ในใต้ดินด้วยในอวกาศรอบดาวเคราะห์โลกนี้ เรามองเห็นในกาแล็กซี่ทางช้างเผือกแล้วก็ไกลออกไปกว่านั้นน่ะเนื่องจากเราเชื่อมโยงกับจักรวาล ดังที่กล่าวไว้ก่อนหน้านี้นะทั้งเราก็คือโลกแล้วเราก็ได้เลื่อนมิติเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ Ascension น่ะเมื่อกว่า4ปีที่แล้วแล้วเราก็เข้าสู่มิติที่5แล้วเรากำลังรอให้อารยธรรมมนุษย์ตามทัน นี่ก็เป็นเหตุผลเดียวนะที่เมทริกเก่าแบบ3มิติเนี้ยก็ยังคงมีอยู่ มิฉะนั้นน่ะมันก็คงหายไปจากโลกนี้โดยสิ้นเชิง เรามาที่นี่ในวันนี้เพื่อมาชี้นำแล้วก็ปลุกเร้ามนุษยชาติเนี่ยให้ตื่นขึ้นด้วยการให้พวกเขาเห็นความจริงได้ชัดเจนขึ้น เราช่วยเหลือในกระบวนการเลื่อนมิติเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ Ascension ในฐานะมนุษย์เนี่ย นั้นก็คิดไม่ตกอ่ะกับเรื่องนี้พวกเขาก็กำลังแสดงพฤติกรรมมากมายที่จะมาจากความมืดหลายคนเขาก็โกรธแล้วก็ชอบที่จะด่าทอสาปแช่งแล้วก็แสดงท่าทางเชิงลบอ่ะต่อกัน ภาษาหรือพฤติกรรมประเภทนี้ก็มีการสั่นสะเทือนต่ำแล้วก็มาจากอารมณ์เชิงลบ อารมณ์เชิงลบทั้งหมดเช่นความโกรธความเกลียดชังความอิจฉา ความเห็นแก่ตัวความโกรธความกลัว แล้วก็ความขมขื่นเนี่ยแล้วก็มีความหดหู่ โกรธเกรี้ยวและอื่นๆน่ะก็มาจากความชั่วร้ายและไม่มีอะไรอื่นอีกเลย วิธีที่เร็วที่สุดในการลดความถี่ของคุณให้ต่ำลงเนี่ยก็คือการแสดงความโกรธแล้วก็ความกลัวออกมา ซึ่งมันเป็นพิษต่อร่างกายมนุษย์แล้วก็ทำลายความสงบภายในแล้วก็ความสามัคคี แล้วก็เป็นการหล่อเลี้ยงจิตวิญญาณแห่งความมืดหลายคนก็ยังคงสนับสนุนความมืดในโลกความเป็นจริงนี้เช่นสนับสนุนรัฐบาลชั่วร้ายของอิสราเอล ยูเครนแล้วก็อเมริกา การหลับตาต่อความจริงที่ชัดเจนนะ การแก้ตัวแล้วก็คอยแต่งเรื่องเชิงบวกเกี่ยวกับการกระทำเชิงลบของพวกเขาอ่ะจะไม่เปลี่ยนความจริงเลยเกี่ยวกับพวกเขาได้ ก่อนการเลื่อนมิติแล้วก็เมื่อการเลื่อนเสด็จขึ้นสู่สวรรค์เนี่ย Ascension จะเกิดขึ้นที่นี่ จิตวิญญาณเชิงลบหรือว่าพวกเหล่ากลุ่มมืดจำนวนมากจะถูกลบออกจากจิตวิญญาณของพวกเขา และพวกเขาก็จะถูกเปลี่ยนเป็นรูปแบบฟองสบู่ที่ส่งไปยังจิตสำนึกจักรวาลสากล พวกเขาจะต้องใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการทบทวนการกระทำเชิงลบที่ทำร้ายสิ่งมีชีวิตอื่นๆในชีวิตของพวกเขา ส่วนที่เหลือของกลุ่มจิตวิญญาณเชิงลบหรือกลุ่มมืดเนี่ยเรียกว่า Dark Souls ก็จะถูกลบออกจากการดำรงอยู่บนโลกใบนี้โดยสิ้นเชิง โดยพวกเขาก็รับใช้แต่ความมืด Darkness เนี่ยในชีวิตน่ะมากเกินไป ส่วนผู้ที่เขาสนับสนุนมนุษย์ทั้งหมดของพวกเขาเนี่ยในการทำความชั่ว พวกเขาจะไปที่มิติที่ต่ำกว่า มิติที่สองแล้วก็ต่ำกว่านั้นอีก จะไม่มีปริศนาหรือความประหลาดใจใดๆเกี่ยวกับเรื่องนี้ แล้วก็จะไม่มีการยอมรับข้อแก้ตัวใดๆ เนื่องจากเป็นการตัดสินใจอย่างมีสติในแต่ละวันเพื่อสนับสนุนพวกเรากลุ่มมืด Dark Ones มันไม่ใช่เรื่องยากนะที่คุณจะทำหรือว่าจะหาคำตอบว่าอะไรคือความชั่วร้ายในโลกของคุณ ความจริงอยู่ที่นั่นเสมอ และก็ไม่ใช่เรื่องยากนะที่คุณจะค้นหาในยุคสมัยใหม่ของคุณ มันก็เหมือนกับประภาคารที่ล้อมรอบด้วยความมืดในตอนกลางคืน ซึ่งคุณสามารถมองเห็นได้อย่างง่ายดาย หากคุณเลือกที่จะมองเห็น มิฉะนั้นคุณก็แค่เดินอย่างคนตาบอดที่เดินไปหาคำโกหก อีกเรื่องที่กลุ่มความมืด Darkness นำเสนอ มนุษย์จำนวนมากก็ยังคงกินเนื้อสัตว์บนโลกใบนี้ แล้วพวกเขาก็ชอบที่จะหาข้อแก้ตัวว่า นั่นนะเป็นเรื่องธรรมชาติว่าพระพุทธเจ้ายังทานเลย ก็มีข้ออ้างไปเรื่อยๆ ก็คิดว่าการทานเนื้อสัตว์นั้นเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติ และมนุษย์ก็ทำเช่นนี้มาโดยตลอด ทั้งหมดเนี้ยก็ไม่เป็นความจริง การที่เห็นนก สัตว์ แล้วก็ปลาหายใจได้ แล้วก็มีชีวิตอยู่ในโลกนี้ แต่พวกสัตว์เหล่านี้กลับต้องจบชีวิตลงโดยความตั้งใจของมนุษย์เพื่อกินสัตว์เหล่านี้ มันไม่ใช่เรื่องธรรมชาติเลย สิ่งนี้ก็มาจากความมืดเท่านั้นน่ะ ไม่มีอะไรอื่น มีสัตว์ประเภทที่เขากินกันเองเท่านั้น ที่มันกินกันเอง เพราะว่าพวกมันสะท้อนถึงจิตสำนึกส่วนรวมของมนุษย์ที่เป็นอยู่ เนื่องจากพวกมันเป็นสัตว์ที่มีอิทธิพลเหนือกว่าในโลกความจริงนี้ ถึงอย่างนั้นน่ะก็ยังมีเหล่านักล่าสัตว์จำนวนจำกัดที่ล่าเหยื่ออื่นๆ โดยเฉพาะสัตว์ที่มีขนาดใหญ่ และก็ขนาดสูงกว่า เช่นช้าง ฮิปโป แรด ควาย จีราฟ กอริลลา ม้า วัว อูฐ มูส แล้วก็ควายป่า มีนกกระจอกเทศ มีนกอีมู นกคาโซวารี และก็อื่นๆ สัตว์พวกนี้เขาจะกินแต่พืชเท่านั้นหากมนุษย์หยุดกินเนื้อสัตว์หรือสิ่งมีชีวิตด้วยกันเอง อาณาจักรสัตว์ก็จะหยุดกินกันและกันเช่นกัน มนุษย์กลุ่มแรกที่ถูกสร้างขึ้นโดยชาวอนูนากีไม่ใช่ผู้ที่กินเนื้อสัตว์พวกเขากินแต่อาหารมังสวิรัติเท่านั้นหลายคนยังคงคิดว่าชาวอนูนากีเป็นปีศาจซึ่งเป็นเรื่องโกหกอีกเรื่องหนึ่ง หลายคนเนี่ยก็ยังคงคิดว่าชาวอนูนากีเนี่ยเป็นปีศาจซึ่งเป็นเรื่องโกหกอีกเรื่องหนึ่งที่เขามาจากกลุ่มมืด เนื่องจากประชากรมนุษย์นั้นเขาก็ยอมรับข้อมูลเท็จนะได้อย่างง่ายดายแต่กลับต่อต้านหรือปฏิเสธความจริงอย่างสิ้นเชิง มนุษย์ใช้เงินแล้วก็ทรัพยากรเพียงเล็กน้อยของตนเองในการช่วยเหลือคนจนและผู้ขัดสนเมื่อเทียบกับช่วยกองทหารและก็ซื้ออาวุธ พวกเขาก็ยังลงทุนเวลาเป็นจำนวนมากในการสร้างอาวุธที่อันตรายที่สุดเพื่อทำร้ายมนุษย์ให้ได้มากที่สุด แทนที่จะอยู่ร่วมกันอย่างสันติสงครามและความขัดแย้งมีอยู่จริงในโลกของคุณ เพราะทหารบนโลกมนุษย์เลือกที่จะใช้อาวุธต่อสู้กันเองแล้วก็ทำตามคำสั่งของผู้นำแห่งความมืดอย่างไม่ลืมหูลืมตา ซึ่งผู้นำนั้นเขาก็สนใจแต่ตัวเองและก็อำนาจเท่านั้น เนื่องจากทหารส่วนใหญ่ที่ต่อสู้ในสนามรบไม่ใช่พวกที่คิดลบพวกเขาจึงไม่เสี่ยงชีวิตแล้วก็ไม่ส่งสมาชิกในครอบครัวไปต่อสู้ พวกเขาปล่อยให้มนุษย์ต่อสู้กันเองสงครามไร้ความหมายที่ไม่เคยนำมาซึ่งสันติภาพที่ยั่งยืนเช่นเดียวกับที่มนุษย์ยินดีที่จะเสียสละชีวิตทั้งชายและหญิงในประเทศของตนเป็นล้านล้านคนในสงครามหรือความขัดแย้ง หรือหลบหนีจากประเทศของตนเป็นล้านล้านคนเพื่อเผด็จการเข้ามามีอำนาจ แทนที่พวกเขาจะช่วยกันกำจัดผู้นำชั่วร้ายเพียงคนเดียวออกจากอำนาจ มนุษย์นั้นมีอำนาจเสมอไม่จำเป็นต้องทำตามคำสั่งของผู้ควบคุมความมืด แล้วก็สามารถเปลี่ยนแปลงโลกนี้ให้ดีขึ้น แล้วก็นำยุคทองของโลกไกย่ามาสู่โลกแต่ก็พวกเขาก็ปฏิเสธที่จะใช้เสรีภาพของตน เนื่องจากไม่มีการสนับสนุนอย่างแข็งแกร่งจากจิตวิญญาณที่นี่ พวกเขากลับเฝ้าแต่ก็รอคอยผู้ช่วยให้รอดหรือพระเมสสิยามาช่วยพวกเขาอยู่เสมอ ระบบทาสของการบูชาเงินน่ะไม่สามารถดำรงอยู่ได้ หากไม่มีผู้เข้าร่วมด้วยความเต็มใจ ระบบการเงินในเชิงลบอาจหยุดดำรงอยู่ได้ในช่วงเวลาสั้นๆ หากประชากรมนุษย์หยุดใช้มัน เหตุผลหลักที่ระบบนี้เขาก็ยังคงอยู่ก็คือมนุษย์เขาไม่ได้รวมเป็นหนึ่งเดียวกันหรือ Unity เนี่ยและพวกเขาก็ยังคงบูชาเงิน เมื่อไม่นานมานี้ได้เกิดการปะทุของภูเขาไฟครั้งใหญ่นะที่บนเกาะฟลอเรสประเทศอินโดนีเซีย สาเหตุก็เกิดจากหลายสาเหตุเช่นมันมีภูเขาไฟที่ยังคุกรุ่นและสถานที่ตั้งอยู่ใต้แผ่นเปลือกโลกที่เคลื่อนตัวและก็เกิดจากการระเบิดครั้งใหญ่ใต้แผ่นเปลือกโลกกองกำลังแสงแห่งกาแล็กติกก็ได้ส่งผู้บัญชาการวารินลอนไปทำลายฐานห้องแลบชีวภาพขนาดใหญ่ใต้ดิน พวกเขากำลังเตรียมทดสอบไวรัสตัวใหม่ เพื่อปล่อยให้มนุษย์ได้เห็นว่าไวรัสเนี่ยจะแพร่กระจายเร็วแค่ไหนและมนุษย์ก็จะถูกกำจัดไปกี่คน ผู้บัญชาการวรินลอนเขาได้ปรากฏตัวในโลกแห่งความเป็นจริงของคุณในยานอวกาศที่ปกปิดตัวไว้แล้วก็บินเข้าไปโจมตีห้องแลบชีวภาพด้วยอาวุธกาแล็กติกส่งผลให้โครงสร้างทางทหารเนี่ยถูกทำลาย แล้วก็ทำให้เกิดการระเบิดครั้งใหญ่แล้วก็จุดชนวนให้เกิดการปะทุของภูเขาไฟครั้งนั้น แต่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บจากมันบนพื้นผิวของดาวเคราะห์โลกแต่สิ่งอำนวยความสะดวกจำเป็นต้องถูกทำลายเนื่องจากมันเป็นภัยคุกคามครั้งใหญ่ต่อการดำรงอยู่ของมนุษยชาติทั้งหมดบนโลก หากอารยธรรมของมนุษย์นะต้องการก้าวไปสู่มิติที่5แม้ไม่ใช่ทั้งหมด แต่หลายๆคนก็ต้องเริ่มเติบโตพัฒนาตนเอง เพราะตอนนี้หลายคนพวกเขาก็กำลังทำตัวเหมือนเด็กที่ไม่ค่อยรับผิดชอบต่อการกระทำเชิงลบของตนฉันก็คือโลกและฉันก็ได้เห็นความทุกข์ทรมานและพฤติกรรมที่ไร้มนุษยธรรมมากมายเลยของจิตวิญญาณบนโลกใบนี้มาเป็นเวลานานแล้ว ไม่มีภาพลวงตาเกี่ยวกับสิ่งที่ชั่วร้ายและสิ่งที่ไม่ใช่ แต่มันก็คือความจริงที่มนุษยชาติจำเป็นต้องได้ยิน มนุษย์ทุกคนก็โปรดยอมรับความรักอันยิ่งใหญ่ของเราด้วย ก็จงเลือกอย่างชาญฉลาดว่าคุณจะสนับสนุนใครและสนับสนุนสิ่งใดด้วยพลังและก็จิตวิญญาณของคุณเอง ก็จากแม่ไก่ย่า Mother Earth หรือว่า Mother Gaia ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ เอกอัครราชทูตของกองกำลังแสง Galactic The Galactic Light Forces ก็มา ฟังเรื่องราวเกี่ยวกับมนุษยชาตินะที่แอตราเนี่ยเขาก็มาส่งข้อความด้วย ผ่าน The Galactic Light Force เนี่ยมาถึงพี่น้องที่รักเนี่ยในมิติที่3เนี่ย เขาก็บอกว่า เราก็คือแอตราจากกองบัญชาการแอตราแล้วก็กำลังถ่ายข้อมูลใหม่เนี่ยเพื่อเปิดเผยความจริงเนี่ยเพิ่มเติมเกี่ยวกับสิ่งที่มนุษย์จำเป็นต้องรู้ด้วยหากคุณสนใจในการเลื่อนระดับจริงๆก็จงก้าวไปข้างหน้าเปลี่ยนผ่านสู่มิติที่5ก็ได้เกิดการระเบิดทางเคมีครั้งใหญ่ในประเทศจีนใช่ป่ะกองกำลังแสงแห่งกาแล็กซี่เนี่ยแล้วก็กองบัญชาการแอตราแล้วก็พันธมิตรบนโลกก็ไม่ได้มีส่วนร่วมในเหตุการณ์นี้ ครั้งนี้ก็เกิดขึ้นโดยกลุ่มพวกมืดเขาทำเองพวกมันเขากำลังเนี่ยทำทดลองอาวุธชีวภาพชนิดใหม่ที่จะใช้กับมนุษยชาติโดยใช้ก๊าซแล้วกลุ่มพลังงานลบเหล่านี้เขาก็ผสมธาตุใหม่มากเกินไปก็ส่งผลให้เกิดปฏิกิริยาเคมีที่รุนแรง แล้วก็นำไปสู่การติดไฟแล้วก็การทำลายล้างสิ่งอำนวยความสะดวกส่วนใหญ่ไป มีมนุษย์อยู่บนถังสารเคมีขณะที่เกิดการระเบิดขึ้นเนี่ยเพราะว่าเขาก็ลอยลิ้วไปในอากาศ เขา รอดมาได้อย่างหวุดหวิดน่ะทำไมนะหรือเพราะว่าเขาอยู่ในเหตุการณ์นั้นแล้วก็รู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนของปฏิกิริยาเคมีใต้ตึก แล้วมนุษย์ส่วนใหญ่เขามักจะไม่ค่อยรับรู้เหตุการณ์ต่างๆอย่างเต็มที่พวกเขาคิดถึงแต่อดีตหรือว่าอนาคตหรือว่าเขาเสียสมาธิกับโทรศัพท์หรือว่าอุปกรณ์ต่างๆของตนน่ะ ในสังคมยุคใหม่ที่ดำเนินไปอย่างรวดเร็วทุกคนก็ต่างเร่งรีบไปยังจุดมุ่งหมายหรือว่าจุดหมายหรือว่ากิจกรรมต่อไปของตัวเอง ก็ไม่ค่อยมีการเน้นย้ำในการชะลอความเร็วของสิ่งต่างๆมากนักแล้วก็อยู่เงียบๆจากเสียงรบกวนของโลกที่รายล้อมอยู่ตลอดเวลาเมื่อคุณฝึกทำสมาธิแบบเงียบๆทุกวันเมื่อเวลาผ่านไปคุณก็จะมีสติสัมปชัญญะในชีวิตมากขึ้นแล้วก็อยู่กับปัจจุบันอดีตแล้วก็อนาคตเนี่ยก็กลายเป็นเรื่องที่ไม่สำคัญสิ่งเดียวที่เริ่มมีความสำคัญก็คือสิ่งที่คุณทำอยู่ในขณะนี้ ในที่สุด ของการทำสมาธิแบบเงียบสิ่งที่เกิดขึ้นนะเมื่อวันก่อนก็คือมันก็จะกลายเป็นเพียงความทรงจำอันเลือนลางยกเว้นเมื่อต้องการข้อมูลบางอย่างจากอดีต คุณควรหยุดรู้สึกถึงเวลากว้างๆเพราะเวลาจากชั่วโมงเป็นนาทีนั้นนะไม่มีความแตกต่างกันมากนักการมองเห็นและการได้ยินของคุณจะดีขึ้นซึ่งจะดีกว่ามนุษย์เพราะคุณอาจจะมองเห็นได้ชัดเจนขึ้นมีรายละเอียดมากขึ้นการมองเห็นในระยะไกลขึ้นคุณจะไม่เห็นสิ่งต่างๆผ่านดวงตาสามมิติอีกต่อไป แต่การมองเห็นจะมาจากจิตสำนึกสากลการได้ยินก็เหมือนกันคุณก็จะได้ยินเสียงต่างๆชัดเจนขึ้นแล้วก็จากระยะไกลขึ้น คุณจะไม่ผูกพันกับผู้อื่นอีกต่อไป เพราะว่าจะไม่รู้สึกเหงาเมื่ออยู่คนเดียว คุณจะถูก รายล้อมไปด้วยบรรยากาศของความสงบสุขแล้วก็ความรักทั้งภายในและก็ภายนอกร่างกาย แห่งแสงของคุณ คุณจะไม่ถูกครอบงำด้วยสิ่งต่างๆมากเกินไปเช่นกัน แต่จะใช้สิ่งต่างๆเหล่านั้นน่ะเฉพาะเมื่อจำเป็นหรือมีเหตุผลเท่านั้น แต่ในสภาพจริงของมนุษย์นั้นน่ะมักจะไล่ตามบางสิ่งบางอย่างเสมอ เนื่องจากม่านตาข่ายสามมิติน่ะจะสร้างสิ่งที่ตรงกันข้ามที่ไม่มีความสมดุลหรือว่าไม่เป็นสบายหรือไม่เป็นสายกลางๆเช่นคุณมีสุขภาพแข็งแรงหรือเจ็บป่วยมีความสุขหรือไม่มีความสุขรวยหรือจนโลกที่คุณดำรงอยู่ไม่ได้ให้ความสงบสุขมากนัก มีปัญหาบางอย่างเกิดขึ้นในชีวิตของคุณแล้วก็ทั่วโลกเสมอ เช่นเดียวกับภาพยนตร์แล้วก็รายการต่างๆของคุณน่ะที่มักจะพูดถึงปัญหาแล้วก็เรื่องดราม่าเสมอพวกมืดตั้งใจสร้างสิ่งตรงข้ามเนี้ยเพื่อให้มนุษย์มีการสั่นสะเทือนต่ำมันก็เป็นการโปรแกรมมนุษย์ให้เชื่อแล้วก็ยอมรับ ว่าเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตปกติซึ่งมันไม่จริงเลยมันตรงกันข้ามโดยสิ้นเชิงแล้วก็ไม่ใช่ธรรมชาติคุณจะได้สัมผัสกับความสงบความสามัคคีความรักความอุดมสมบูรณ์ในทุกส่วนของชีวิต เมื่อคุณสร้างความเชื่อมโยงอันแน่นแฟ้นกับจิตวิญญาณและจิตสำนึกสากลด้วยการทำสมาธิแบบเงียบคุณจะหยุดสัมผัสกับสิ่งที่ตรงกันข้ามเหล่านี้ได้ คุณจะมีสุขภาพสมบูรณ์โดยไม่ต้องคิดมากและคุณก็จะมีความสงบสุขโดยไม่ต้องพึ่งพาสิ่งใดๆนอกเหนือจากตัวคุณเองและคุณจะแสดงให้เห็นถึงความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตมนุษย์ของคุณ เมื่อคุณเริ่มใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันเนี่ยโดยไม่ต้องพยายามมากนัก คุณก็จะเริ่มสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยในชีวิตของคุณ และในผู้อื่น ในเรื่องของคนที่คุณมีปฏิสัมพันธ์ด้วยเนี่ยเพราะว่าจิตสำนึกสากลน่ะก็จะนำพาสิ่งเหล่านี้มาถึงคุณ คุณก็จะหยุดรู้สึกถึงอายุของคุณน่ะที่อยู่เป็นปกติ ไม่ว่าคุณจะมีอายุเท่าใดในชีวิตปัจจุบันเนี้ยคุณจะรู้สึกถึงร่างกายแห่งแสง จิตสำนึกแห่งจักรวาลด้วยบรรยากาศแห่งความสงบและก็ความรักเข้ามาแทนที่ในที่สุดกระบวนการชราภาพจะหยุดลงโดยสมบูรณ์ และคุณจะเริ่มดูอ่อนเยาว์ลงอีกครั้งคุณจะไปได้ไกลแค่ไหนบนเส้นทางแห่งการตรัสรู้ และคุณก็จะได้สัมผัสกับอะไรมันก็ขึ้นอยู่กับความทุ่มเทในการเพิ่มพลังสั่นสะเทือนของคุณทุกวัน โดยการป้อนความจริงให้กับจิตวิญญาณของคุณเป็นแสงสว่างในโลกฝึกสมาธิแบบเงียบด้วยความรักและความทุ่มเท ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ที่จะเข้าถึงสภาวะในสภาพจริงของคุณเพราะคุณมีจิตวิญญาณที่ประสบกับสิ่งเหล่านี้ทุกวันและก็ไม่ใช่แค่พระภิกษุบางรูปในวัดเท่านั้นที่ตัดขาดจากโลกภายนอกอย่างสมบูรณ์ ได้ ก็ยังมีมนุษย์ที่ยังคงมีปฏิสัมพันธ์กับโลกแล้วก็เข้าถึงจุดสูงสุดของการตรัสรู้แล้วก็อิสรภาพนี้ได้ ทำไมคุณน่ะจึงมีปรมาจารย์ที่บรรลุธรรมจากโลกเพียงไม่กี่คน เหตุผลก็เพราะว่ามีเพียงไม่กี่คนที่เขาเต็มใจทำสิ่งที่จำเป็นสำหรับจิตวิญญาณนั่นเอง ผู้ที่ตื่นรู้อยู่แล้วเนี่ยเพราะว่าพวกเขาทำงานอย่างหนักเพื่อไปถึงการเข้าถึงธรรมมนุษย์ที่หลับไหลอยู่พวกเขาก็ตัดสินใจอย่างมีสติที่จะทำทุกวันนี้เพื่อคงสภาพการหลับไหลของพวกเขาต่อไป พี่น้องของฉันจงมีชีวิตอยู่โดยสันติและก็ความสามัคคีก็โปรดรับความรักอันยิ่งใหญ่ของเราก็ขอบคุณทูตแห่งกองกำลังแสงกาแล็กติกก็ให้เลือกเส้นทางของคุณอย่างชาญฉลาดมันจะกำหนดว่าคุณจะขึ้นสู่มิติที่5หรือไม่จากแอตราก็ต้องขอขอบคุณนะคะเด็ก Galactic Life Force ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ